Bishop Castle นะคะ ปราสาทคุณพระนะคะ <laughs> ต้นสูงใหญ่นะคะ ต้นนี้ปลูกได้สองปีแล้ว เอฟ ปลูกแล้วก็เวลาที่กิ่งเขายืดออกไปนะคะ เอฟจะโน้มให้เขาเอนลงนะคะ โน้มให้เขาเอนลง พอเขาเอนปุ๊บ ต้นไม้นะคะ เวลาที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้แทงยอดขึ้น ขึ้นด้านบนเขาจะต้องแบบเบ่ง <laughs> เบ่งตากิ่งนะคะ ให้แตกกิ่งออกมาตรงข้างๆทำให้กิ่งเขาเยอะขึ้นนะคะ ดูสิคะเก่งกิ่งที่เขาแบบ แตกออกมานะคะ ตรงกิ่งที่ถูกโน้มนะคะ กิ่งยิ่งเยอะเท่าไหร่ ดอกก็เยอะเท่านั้นนะคะ ดูดอกตูมเต็มไปหมดเลยนะคะ ดอกตูมเต็มเลย ก็มีบานบ้างบางส่วน หอมๆนะคะ เอฟรู้สึกว่าต้นนี้แหละหอมที่สุด ดอกเขาบานประมาณ สามสี่ วันนะคะ ถ้าอากาศไม่ร้อนก็จะอยู่ได้นาน หอมมากๆ กลีบสีละมุนค่ะ ดอกใหญ่นะคะ ดอกใหญ่สีชมพูฟูหนา อันนี้ตอนตูม ออกดอกเป็นช่อเป็นพวงนะคะ อย่างต่ำๆก็ สามสี่ ดอกนะคะ นี่ ฟูฟูพลิ้วพลิ้ว ละมุนนะคะ หอมด้วย ชื่นใจสุดๆเลย นี่กิ่งที่กำลังมีตูมดอกเพียบเลยนะคะ เอฟใส่ปุ๋ย ถุงมือดำหน่อยนะคะ <laughs> ขุดดิน ถอนหญ้า เอฟใส่ปุ๋ย มูลสัตว์นะคะ ขี้วัวขี้ไก่ ขี้วัวขี้ไก่ นี่ค่ะ น่ารักมากๆเลย หอมด้วยนะคะ สดชื่นค่ะ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายเป็นกุหลาบเลื้อย ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้เขาต้นสูงใหญ่เกินไป ก็ตัดให้เขาอยู่แบบเป็นทรงพุ่มก็ได้นะคะ ตัดให้เขาเตี้ยๆก็ได้ค่ะ หอมแล้วก็น่ารัก Bishop Castle นะคะ เสียงน้องหมาข้างบ้าน <laughs> ลิเบลลุลาค่ะ ชื่อน่ารักมากๆเลยนะคะ ต้นนี้เขาจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีขาวน้ำตาล แล้วก็กลีบพลิ้วๆนะคะ ถ้าเกิดเขาอยู่ในที่ที่อากาศหนาวฟอร์มเขาจะสวยนะคะ เขาจะเป็นสีน้ำตาลอมม่วงนะคะ ดมดูแล้วมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ อันนี้โดนเพลี้ย โดนเพลี้ยดูดเรียบร้อย <laughs> โดนเพลี้ยจุบเรียบร้อยนะคะ หน้าดำเลย ถ้าเกิดว่าคุมแบบเพลี้ยได้หรือว่าห่อทันนะคะ เขาคงจะสวยมากๆเลย ลิเบลลุลาค่ะ คาเร่ค่ะ น้องคาเร่บานอีกแล้วนะคะวันนี้ ทรงน่ารักมากๆเลย อันนี้เหมือนรูปหัวใจเลยเห็นไหมคะ กลิ่นหอมหอมนะคะ กลิ่นหอมชื่นใจ หอมแบบไม่ฉุนแรงมากนะคะ หอมอ่อนๆค่ะ ทรงถ้วยนะคะ กลีบ หลายชั้นเลยนะคะ ฟูๆหลายชั้นเลยสีชมพู สีชมพูนมหวานๆค่ะ คาเร่น่ารักจริงๆเลยค่ะ นี่ อันนี้เป็นรูปหัวใจด้วยนะคะ เอฟก็ดูไปจินตนาการไปด้วยนะคะ <laughs> ปลูกลงดินนะคะ ต้นแข็งแรงเร็วค่ะ ต้นนี้มิซากินะคะ มิซากิหอมอ่อนๆค่ะ สีขาว น่ารักมากๆเลยนะคะ ดอกฟูๆบานทนหลายวันนะคะ ดอกเล็กๆไม่ใหญ่ค่ะ มิซากิ แมรี่เลนนอกวันนี้ยังบานไม่เต็มที่นะคะ อยากให้บานเร็วๆจังเลย อยากดูดอกเขา สวยมากๆเลยค่ะ ขนาดยังบานไม่เต็มที่ก็ยังน่ารักนะคะ <laughs> ฟอร์มดอกแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ เป็นช่อๆดี เป็นช่อๆทรงกุหลาบ ทรงกุหลาบที่เขาตัดดอกใส่ช่อดอกไม้นะคะ สวยดีค่ะ เดี๋ยวตอนที่เขาบานเต็มที่เอฟจะถ่ายมาให้ชมอีกรอบนะคะ ตอนนี้ดูช่อตูมไปก่อนนะคะ ต้นนี้เป็นทรีโรสนะคะ กุหลาบที่สูงเหมือนต้นไม้อย่างนั้นนะคะ ทรีโรสปลูกใส่ตะกร้า ปลูกใส่ตะกร้าระบายน้ำดีนะคะ น้ำไม่ขังน้ำไม่แฉะ กุหลาบเขาไม่ชอบน้ำแฉะค่ะ เขาชอบชื้นแต่เขาไม่ชอบแฉะ แมรี่เลนนอกค่ะ เรดบาคาร่านะคะ กุหลาบตัดดอกไร้หนามค่ะ สีแดงสดเลยนะคะ กุหลาบตัดดอกก็คือกุหลาบที่เขาปลูกเอาไว้ตัดดอกจัดแจกัน จัดช่อดอกไม้สวยๆนะคะ บานทนหลายวันค่ะ กลีบแข็งอย่างดีเลย กลีบเขาจะค่อนข้างแข็งแรงนะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีหนามด้วยค่ะ สีสวยมากนะคะ ตอนตุมๆเขาจะออกสีแดง สีแดงก่ำๆหน่อยนะคะ แดงมีดำ สีดำเจือปนด้วย พอบานเขาก็จะเป็นสีแดงกำมะหยี่นะคะ หรูหรา เรดบาคาร่านะคะ ว้าว ให้ดูใกล้ๆค่ะ อันนี้ดอกคุ้มค่า <laughs> คุ้มค่ากับการดูแลเอาใจใส่มากๆเลยนะคะ นี่ ปลูกง่ายค่ะ เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้พยับหมอกนะคะ ต้นนี้ปลูกไว้ข้างๆบ้านนะคะ มีหญ้าขึ้นแซมเต็มเลย <laughs> ยังไม่ได้ถอน สีฟ้าสดเลยนะคะ ต้นนี้เขาชอบแดดนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ ไม่งอแงเลย รดน้ำนะคะ ใส่ปุ๋ยให้บ้าง ดอกออกมาสีสดใสค่ะ ภาพจริงดอกเขาจะสีฟ้าสดๆเลยนะคะ แต่ว่ากล้องอาจจะจับภาพได้เป็นสีออกม่วงหน่อยนะคะ จริงๆแล้วเป็นสีฟ้าสดใสค่ะ สวัสดีจ้า ผีเสื้อแสนสวยนะคะ ไม่ยอมไปไหนเลยนะคะ นี่ตอนนี้เอฟกำลังถ่ายแบบชิดระยะใกล้เลยนะคะ ระยะห่างประมาณ สิบเซนติเมตร มาเกาะแบบนี้ แล้วก็เฉยแบบนี้นะคะ โอ้สวยงามมากๆเลย ดูสิคะ นิ่งเลย